วันนี้เอาเรื่องของชลบุรี เอฟซี มาฝากกันครับพอทีมนี้เปลี่ยนชื่อสนามเนี่ยมันทำให้เราย้อนกลับไปคิดถึงอดีตครับในวันที่ใช้สนามนี้ครั้งแรก ชลบุรีสเตเดี้ยมหรือสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองชลบุรีนั่นแหละครับที่ล่าสุดมาพร้อมกับชื่อสปอนเซอร์นั่นก็คือชลบุรี ยูทีเอ สเตเดี้ยมครับก็มาจากบริษัทอู่ตะเภา อินเตอร์เนชั่นแนล เอวิเอชั่น จำกัดหรือย่อๆก็คือ UTA นั่นแหละครับที่ประกาศสนับสนุนทีมฉลามชลสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล 2022-2023 ย้อนกลับไปพูดถึงประวัติสนามนี้กันหน่อยครับเริ่มก่อสร้างในช่วงปี 2553 วัตถุประสงค์หลักในการก่อสร้างเนี่ยก็คือใช้ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 39 ในปีนั้นก็คือชลบุรีเกมเลยครับส่วนในการแข่งขันฟุตบอลอย่างเป็นทางการแมตช์แรกของชลบุรี เอฟซี เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2554 ครับซึ่งก็เป็นเกมประเดิมสนามฤดูกาล 2011 ชลบุรี เอฟซี เอาชนะการท่าเรือ FC ได้ 2-0 ครับเกมนั้นเนี่ยแฟนบอลของทัพฉลามชลเข้ามาเยอะมากเรียกได้ว่าน่าจะเต็มความจุของสนามเลย ซึ่งมันก็ทำให้ย้อนกลับไปคิดครับ 11 ตัวจริงตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักผู้รักษาประตูก็เป็นพี่ตีครับสินทวีชัยหทัยรัตนกุลที่เหลือก็สุทธินันท์พุกหอมอนุชากิจพงศรีชลทิศจันทคามอาทิตย์สุนทรพิษเอกพันธ์อินทเสนเทิดศักดิ์ใจมั่นอดุลละโสพิภพอ่อนโมซึ่งชื่อเหล่านี้แฟนบอลไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีและก็ยังมีต่างชาติที่เป็นตำนานของทีมอย่างคูชิดะด้วยมันเลยยิ่งดึงดูดแฟนบอลให้เข้าไปชมครับณเวลานั้นแม้ว่ารูปแบบการทำทีมในช่วงเวลานี้จะไม่เหมือนแต่ก่อนไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์ครบทีมแบบนั้นแต่ชลบุรีก็ยังเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่น่าเชียร์ในไทยลีกมนต์ขลังของทีมนี้ยังมีอยู่เสมอครับความจุก็ประมาณ 10,000 ที่นั่งนี่แหละแฟนบอลชลบุรีก็ไปสนับสนุนได้นะครับส่วนแฟนบอลชลบุรีที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถไปได้ครับมีที่เที่ยวเยอะแยะเลยบางแสนพัทยาดูบอลเสร็จก็เที่ยวต่อได้เลยหรือไปเที่ยวก่อนค่อยกลับมาดูก็ได้ผมเชื่อครับว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดีแน่ๆ